ก็หมด <laughs> มื้อนี้เบิดค่ะ
หมดจักหมื่น
มื้อคืนเบิดสองค่ะ
เป็นทุกงานเลยบ่ครับเวลาสวดอภิธรรมเนี่ยคือห้าโมงแลงเลยแม่นบ่ทางบ้านโพนทองเนี่ย
ต้องห้าโมงแลง บางบางบ้านมันอาจจะค่ำเนาะ
ครับ
บางบ้านอาจจะค่ำแต่ว่าบ้านเรามัน คือ เอาง่ายว่าบางทีก็มีฟ้าฝนสิเป็นอุปสรรคสินะเพิ่นรู้จักอยู่ดอก
อื ม ก็เลยสวดตั้งแต่ห้าโมง
แม่นครับ
แล้วแล้วก็
ได้แล้วก็แล้วไปเลย
ผู้ใดมีธุระก็สิได้ไป
แม่นครับแม่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิได้ไป
มาร่วมงานนะครับ สวดอภิธรรมนะครับศพนะครับคุณพ่อบุญเทพขาม นะครับหรือว่าพระเยหูของเรา นะครับมื้อนี้เป็น เป็นคืนสุดท้ายนะครับมื้ออื่นก็เจอนะครับเป็นมือสุดท้ายนะครับในการนะครับที่จะร่วมนะครับ ส่งร่างอนุวิญญาณของคุณพ่อของเราไปสู่นะครับเมรุไปสู่เชิงตะกอนนะครับหลังจากนั้นก็เหลือแต่คุณงามความดีนะครับความคิดฮอดของลูกของหลานที่เพิ่นได้นะครับ ให้ลูกให้หลานมา ไฟดับบัด
เอาไฟดับบ่
แล้วก็นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลานคุณนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพอีกนะครับ
เป็นจั่งใดบัดนี้เป็นจั่งใด
ก็หมด <laughs> มื้อนี้เบิดค่ะ
หมดจักหมื่น
มื้อคืนเบิดสองค่ะ ไปอยู่กับ
โอ้ ปาดโธ่ ยังยิ้มได้
กินเลยแล้วแต่ว่า
<laughs> เนี่ยฮะ
เอานะครับ ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ มาร่วมนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับในการสวดพิธรรมนะครับ ของคุณพ่อบุญเทพขามมื้อนี้นะครับ เป็นมื้อสุดท้ายเป็นคาบสุดท้าย นะครับ ลืมลืมเขียนชื่อไว้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บัญชีเพิ่นนะครับ
เอาบรรยากาศงานถ่าย ถ่ายเก็บบรรยากาศงานให้
ลง นะครับอีกเทื่อนึง การที่เฮาสิได้
เอากำลังตั้งวงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับช่วงนี้เวลากะประมาณ
ร่วมนะครับก็ร่วมกับเจ้าภาพเป็นไว้
สี่โมงครึ่งนะครับเวลานี้นะลูกๆหลานๆกะญาติพี่น้องกำลังเตรียม กับข้าวกับน้ำนะครับในการเอาไว้ต้อนรับแขกเนาะ ของซุมนี้ก็ กำลังยำบักหุ่งนะครับ ยำบักหุ่ง ครับขอบคุณครับ เออเอา ครับ โอ้ ฮะ โอ้บ่มานอยู่บ่แม่ บ่มานอยู่บ่ โอ้ยมาสั่งมา
ระวังได้รัฐบาลเฮาอยู่
โอ้ได้แต่บ้านอยู่
มือร้อนช้อนกลาง
เออ
ล้างมือให้สะอาด ไอจามหุบปาก ป้องกันโรคได้หลายอย่าง ด้วยความปรารถนาดีจากอสมบ้านโพนทองทุก
เอาเก็บผ้าไปให้
ครับ
มาเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อเป็นยังนี่
ครับก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
ล้างจานค่ะ
อะไร
พี่น้อง
ที่แรกก็บ่บอกเดี๋ยวพ่อได้เบียร์
บ้านโพนทองของเฮาหลายบ้านหลายอำเภอนะครับเนาะทุกท่าน
เออ อ่าฮะคนละใหม่คนละมือ
ขออนุญาตคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อผู้ช่วย
ตำแบบไหนตำใส่แบบต้นหอม
อนุญาตพ่อผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านนะครับเนาะ
ใส่แบบนี้บ่
คุณพ่อผู้ช่วยคุณพ่อคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน
บอก เอฟ ซี แน่น่ะน้องสาวน่ะสวยบ่บ่มีหัวเด้อ
โอ้ครับผมเอาดีนะครับเดี๋ยว
รับสมัครผัวหนึ่งอัตรา
อันนี้ก็ ร้านสาว
เบียร์บ่
น้องสาว
ไอ้ค่าดอกบ่เอาเรียกเบียร์มาล่างกับโอเคแล้ว
เสียชีวิตไปนะครับเนาะ
เบียร์เบือล่างเออเอาครับใครสนใจก็
ดังนั้น มื้อนี้ก็
คอมเมนต์มาใจซ่องครับ YouTube มานาสตอรี่
สวดอภิธรรมนะครับเนาะ
ติดต่อให้ร้านสาว
เป็นคืนสุดท้าย
เออ
หลังจากพระคุณเจ้า อ่านสวดมาติกาบางสกุลแล้ว
เออแก้วอ้าย
ต่อด้วยอ่าสวดอภิธรรมนะครับเนาะ
นี่ครับ อดีตคุณแม่ของแอดมาน่าครับ ยังไงแม่
บุญ หรือว่าเป็นเจ้าภาพ
อ๋อบ่ เออ อันนี้นักลงทุนนะครับทั้งสองท่าน นักลงทุน
นำ คุณพ่อคุณยายเฮาเป็นนะครับเนาะ เออ ตามกำลังศรัทธา
เอ้ย
การสวดอภิธรรม
เอาเก็บบรรยากาศงานนะครับ ของคุณตาบุญเนาะวันนี้สวดอภิธรรมคืนที่สามนะครับลุงหลานก็เดินทางมาครบสุผู้สุคนแล้วล่ะ ก็ ซอยกันเป็นแม่ครัวนะครับนะฮะนั่งอยู่นี่ก็ลูกหลานเมิดเด็กกันหน้านะครับนักคุณ น้องสาวแม่
ไอเมียนยางไว้
อภิธรรม ครับพี่น้องลูก
หนังยาง หนังยางให้ผู้ใหญ่บ้าน
ร่วม ใส่ซองถวายพระคุณเจ้าสวดอภิธรรมเพิ่นก็ขอเรียนเชิญนะครับเนาะ เออขอเอาซองทางเจ้าภาพเพิ่นเอง
มื้ออื่นนะครับก็เป็นวันชาปนกิจเนาะเป็นวันชาปนกิจร่างของคุณตาบุญนะครับก็เอา ฝากเป็นกำลังใจกันครับ มื้อนี้ก็ ญาติพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกัน
ให้บุญเดียขามเฮาหรือว่าไปหูเฮานี่ล่ะนะครับเนาะ
เป็นกำลังจาก
ท่านก็เสียชีวิตลงไปท่านก็เป็นพ่อบ้านพ่อเมือง อ่าบ้านพ่อท้องผู้หนึ่ง
กำลัง
เออมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
วันนี้ก็สวดอภิธรรมนะครับ เวลาหาโมง
เราก็บ่ได้ขาดเนาะครับเนาะ
ตอนนี้
เออ
ชาวบ้านเลิกจากให้จากหน้านะครับกะมาตุ่มมาโฮม
ไปงานไหนก็เห็นงาน นบนบ นบ เจ็บขามาซอยการซอยงานซอยสังคม อ่าอยู่ตลอดนะครับเนาะ เออ ครับ ในเมื่อท่านเสียชีวิตต้องไป อ่าที่ความ เสียใจ อ่าได้กับลูกกับหลาน เออกับลูกกับเต้า นะครับเนาะ เออ ทุก ในใจ กับลูกกับหลาน เออครับ แต่ว่าพี่น้องหลายๆท่าน หลายๆเมือง มาให้กำลังใจ กับหลานเออของพระเจ้า เนาะครับเนาะ ครับ อ่า ความทุกข์นี่ก็มีหลายทุกข์ เออว่า เออ ลูกเต้า เสียบุพการี คือพ่อใหญ่บุญเทพขามเฮา
อ่ะอบตเป็นไงไปเบิ่งเมมแล้วบ่
มีความทุกข์หลายนะครับเนาะ
ทำความสะอาดแล้วบ่ ไปมื้อเช้า
ทุกหนึ่งลูกตายเสียทุกสอง
อ๋อ เอา
เมียตาย ครับผมครับ
เฮ็ดยังเนี่ยนี่ยังเนี่ย
อ่าทุกสามพาพี่น้องไปไกล
บ่
ทุกสี่ลงไปไทยข้าเทศต่าง ทุกหาผัวเมียห่างปากัน ทุกหกไปนอนวันพาพี่น้อง ทุกเจ็ดป้องหมูน้อยไปขาย ทุกแปดเท่ากระตายบ่เท่ากระตายเนาะครับเนาะ
เอานี่ครับ
ความทุกข์นี่ก็มีหลายทุกข์
ก็เริ่มคึกคักยามแลงครับมื้อนี้
เออสารพัดทุกข์เนาะครับเนาะฉะนั้น
อ๋อก็เดี๋ยวอีกมื้อนึงคืนนึงนะครับในการสวดอภิธรรมเนาะนี่นะ
อ่าพี่น้องกับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮา
ญาติพี่น้องก็มาตุ่มมาโฮมครับบรรยากาศงาน
ที่มาร่วมเป็นกำลังใจ
สวดอภิธรรมของคุณตาบุญนะครับ
อ่ากับคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นนี่เนาะคุณพ่อเจ้าภาพเพิ่นอ่าคือ อ่าพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพก็คือแม่อ่าคุณแม่อุดมหรือว่าพ่อเองภารกิจพร้อมลูกความหลานเนาะครับเนาะ เออเจ้าภาพเออ เออครับอ่าเออแม่พิกุลเพิ่นก็ว่าขอบคุณอ่าทาง อ่าหลายๆท่านที่หาเงินหาคำให้โลนอันนี้ล่ะเนาะครับเนาะเงินเพิ่นมาได้เงินเจ็ดร้อยบาทขอขอบคุณขอบคุณไปหาอ่าทุกท่านแหละเนาะครับเนาะที่ผลิตเงินเออขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานสู่คนเออเล่าว่าเนาะครับเนาะ เออฝ่ายลูกฝ่ายหลานเออพอบุญเทพขามเนี่ยกับลูกหลานเราก็หลายหลายเออลังเทียผมอ่านก็จะบ่ถือสื่อหรือว่าอ่านสื่อเด่นหรือว่าบ่อ่านเหมือนทุกท่านก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะเออคนหลานคนที่แรกก็คือพ่ออ่าคุณพ่อใหญ่อ่าพ่อพ่อผู้ใหญ่บ้านเมธีแสงคำพ้นนี่แหละครับเออที่
ครับหน้าครับ
อ่ากติเอาไม้ไปทาง
อันนี้อันนี้หลานชายอยู่บ้านเรา
อ่าพ่อผู้ใหญ่เกษม
ครับสวัสดีครับผม
หุ่นนาทางบ้านเรา
ปันสูงเนินื
อ ม
ให้เพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าจักหน่อยนะครับเชิญ
ขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สารบุญกรรมนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคามนะครับผมกระทาโดนโดนว่าเป็นไงก็สิบอกจบเนาะแล้วแห้งแห้ง
ฮะ เออเจ้าเจ้าเป็นยังไงสบายดีป่ะ
นะครับ อ๋อมีแต่ว่านะครับตอนนี้นะครับเวลาของเรานะครับตั้งอ่า
เออ
อ่าตั้งจอลงมาแล้วนะครับ
เออหัวขาวอ่อนร้อนเลย
อ๋อ
เออ
นะครับคุณแม่ศรีนะครับคำลือชัย นะครับเพิ่นก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวาย นะครับอ่า
เดี๋ยวเด้อ
อ่า อันใหญ่เวที ใหญ่ใหญ่เวทีมาลงซื้อแล้วซื้อน้ำใหญ่เวทีมีอยู่หว่า ที่ว่าเป็นเจ้าภาพร่วมบุญนะครับในการนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวดนะครับ สวัสดีจ้าลูกสะใภ้เพิ่นนี่ ลูกสะใภ้อีหยังมันก็ยังสองเครื่องกับยาพุ่นน่ะ แบ่งให้ยาเด้ออีหล่าเอ้ยเนื้อหนังมังสาก็ได้
เป็นผู้ใหญ่บ้านดีบ่ดีกว่าอบตบ่
นะครับ
นะ ดีทั้งสองครับผม
ดีทั้งสองบ่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้จักปีแล้ว
นะครับตอนนี้ก็มีนะครับยูทูบเบอร์นะครับ
ยังบ่ทอดปี
อ๋อเพราะถ้าเป็น
พี่น้องสามารถกดเบิ่งได้นะครับอยู่ทาง YouTube นะครับช่องนะครับกำลังจะคลอดนะครับ
อืมเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ตัวนี้ เออ เอาเอา
เพิ่นกำลังถ่ายทอดสดอยู่ ผมไม่รู้ว่าช่องไหนนะครับ
ลูกบอกลูกบ้านเพียงไหนไปมีปัญหาอะไรบ่
แต่ว่ากัน อันนี้ก็มาบอกกับประชาสัมพันธ์ได้นะครับแนะนำช่องก็ได้นะครับ
ในหมู่บ้านมีคนไปร้องเรียนหลายบ่
ปัญหากับปัญหาปกติละบ่มีบ่ค่อยมีดอกมีแต่ยาเสพติดหลาย
โอ้ช่องมานาสตรอเบอรี่นะครับ ค้นหาทาง YouTube ได้นะ
เออ
ๆอยู่หม้องใดมีแต่แต่ยาเสพติด
ครับ เพราะฉะนั้นก็กดนะครับมองไม่นะครับก็ว่ามานาสตรอเบอรี่มันจะขึ้นทันทีเลยนะครับ อืม ทุกวันนี้มันหาง่ายนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ
หวยสงครามอยู่นี่
เป็นการสร้างรายได้เสริมนะครับพอพี่น้องเฮานะครับ
เมื่อใด
โทรศัพท์ทุกวันนี้นะครับมีทั้งคุณทั้งโทษนะครับ สามารถเฮ็ด
เบิ่งข่าวสารก่อน ครับ
แม่สมภารมาเลยเก ร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับ
โอ้อาจารย์
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ บักพริกน่าจะบักพริกจินดาเนาะ ได้บักพริกจินดาแต่ด้วยค่ะ
<laughs>
สังเกตแม่ครัวนะครับ สังเกตแม่ครัวแต่ละคนไม่ว่าง พยายามพยายามพยายาม
โอ
ตามตาม้
แม่ครัวแต่ละคนบ่ว่างเลย
แม่นระหว่างครับ
โอ้
เรียนงานหนักนะครับ
โอ้งานหนัก
หนักทุกคนนะครับ
หนักทุกคน
เอากระดาษเช็ดตัวขึ้นไหล
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมาเน สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมาเน สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กามเมสุมิสาจลาเวรมานี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมานี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมานี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้คือน้ำตาลนิดนึงนะคะเก้าบาท เขาเอาไม่เยอะค่ะ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยัน
ยายเอาไม่เยอะนะคะ
สาธ
มาดูหน้าส้มตำค่ะ
ุ
ดูหน้าส้มตำนะคะ ไม่ใช่ดูหน้าแม่ค้า
สาธุ
นี่ค่ะ
เลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
ยกเด้อพี่น้อง เก้าบาทเหรอคะยาย
สาธุอมพันเต
เอาอีกบ้าแม่ เอาแม่มาซิม ผู้เดียวแล้วพอดีละ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
มักเค็มหรือมักนัวครับ อ๋อมักนัวอ๋อเอาเอาจัดนัวๆให้เรา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ค่ะเจ้า ขาดอีกยังคะ
โอกาสะโอกาสะสาธุโนพันเตธัมมสังคีนีมติกันเกวะมหาปัฏฐานันจา
พอดีเนาะ จางบ่ กูเป็นคนตำฮุงบ่ใส่น้ำปลา
สัญญากิตุงสักจังอาราธนังกโล มา
โอเคนะคะ
โอกาสะโอกาสะสาธุโนพันเตสัพเพสัจจะอภิธัมมัง
ผู้เฒ่าเก่ามักใส่น้ำปลาด้วยพี่น้อง ผู้เฒ่าเก่า
สัญญากิตุงสักจังอาราธนังกโลมาสาธ
ผู้เฒ่านี่บ่ตำ นี่ค่ะตัวหน้าเลยค่ะ
ุ
หายางมาด้วยแม่ยางหายังเนี่ย ทางยางบ่มีเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ปิโลกสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอุปาณิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุนุปาทานิยาธัมมา
เนาะอานิสงส์กะแถมไม่ได้ทุกคนนะครับเด้อ ครับเอาต่อไปก็จะมอบไม้ให้ทั้งพยาบาล เออเพิ่นมาจากบ้าน เราแสงทองบ่ ครับเอา ขอเชิญเด้อปัจจัยน้ำพี่น้องเขา
ครับ จบไปนะครับสำหรับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้าน โพนทอง นะครับ ทุกคนนะครับและกราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่ามากหน้าหลายตาครับเพราะว่าจะเป็นท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าทองครับท่าน จำรองผู้ดินแดงนะครับและใดที่บ่มีความเรียบร้อยนะครับขอโทษผู้ใจเวทีครับในนามเจ้าภาพครับขออนุญาตใช้ใส่เสียงนี้นะครับในการขอกราบประทานอภัยนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อสงวนปัดสูงเนินนะครับได้กล่าวต้อนรับได้กล่าวขอบคุณและกล่าวพบปะกับพี่น้องบ้านเฮาแขกผู้มีเกียรติบ้านเฮาครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณ นะครับคุณแม่ก็มาร่วมทำบุญนะครับนะ บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวผมลงบัญชีให้นะครับเด้อ นะครับ สำหรับพี่น้องเฮานะครับให้พี่น้องเฮานะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมนะครับทำบุญนำกันหรือว่ามาร่วมนะครับสวดอภิธรรมนะครับ มือสุดท้ายแล้วว่าคาบสุดท้ายนะครับมื้ออื่นสำคัญที่สุดที่สุดนะครับสำหรับเจ้าภาพของเฮาที่เหลือแค่คุณงามความดีนะครับของคุณพ่อนะครับเข้าฐานรูปภาพเด้อนะครับ ให้เราขอเชิญพี่น้องเฮานะครับเด้อ คือนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับที่นะครับ ประชาสัมพันธ์ทางนะครับภาษากลางบ่ใครแข็งแรงปานใด ขออนุญาตนะครับเว้าไทยบ่แข็งแรงปานใดก็เลยอันนะครับเอาเว้าภาคนะครับ ภาษาในฟิล์มของเฮานี่แหละนะครับ ขอบคุณนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ สิ่งหนึ่งประการใดที่ท่านเจ้าภาพเพิ่นนะครับขาดตกบกพร่องนะครับหรือว่าบ่ทั่วบ่ถึงยังจังใดก็นะครับขอกราบประทานอภัยเด้อพี่น้องเฮามาร่วมงานในวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับกินข้าวกินปลา นะครับ ก่อนสิเมื่อบ้านเมื่อซองกะนะครับกินข้าวกินปลาให้อิ่มหนำสำราญซะก่อน นะครับสามารถบอกท่านเจ้าภาพได้อ่าเยงงเฮากินข้าวสำราญเด้อเยงง เป็นไงเราทางไหนเป็นไงเรา อ่าคุณพ่อท่านรองไปทางไหนนะคุณพ่อท่านรอง นะครับ เนี่ย เอาคุณแม่คุณแม่ตลาดห้องมันนี้ว่างบ่ มืออื่นมือบ่ว่างบ่ เอามือนี้ว่างเอาเลยเช็คที่ข้างก่อนคุณแม่ ครับครับมืออื่น มืออื่นจะค่อยว่ากันไหม นะครับ เพราะว่านะครับมื้อนี้ก็ถือเป็นการสวดนะครับ อ่า มาติกาบังสกุลหรือว่าสวดอภิธรรม
นอสอเทพขามนอสอคอย อันอันนอสอนี่มีตะเจใหญ่เด้อครับ ลูกหลานเรามีตะเจใหญ่ครับอันนี้ก็
พี่น้อง ลูกหลานมาตุ่มมาโฮม หัวจะมาที่ชลบุรีครับ
หลามาส่งเลยเด้อพอ ผมใหญ่บ่เขียนบ่
ประตูแล้วจ่องเด้เรามากูงามเรามาคนงามมาสั่น
อืม
นั่นน่ะ แต่เขามาเมื่อกี้ขนลุกวาบเลย
เอาไปเคาะโลงบอกเราเนี่ย มามาฮอดแล้วมาส่งแล้วมานี่แล้ว อืมให้เราเดินทางปลอดภัย